โอ้โห
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบ
ขี้จะการบานเลย
นี่ <laughs> คือการทดสอบ เอ่อ Camera Snake นะครับสอดส่องไปทุกรู จากเจ๊จา volvo ครับ
เดี๋ยว
รูไหนดีรูไหนดี
มันมีเครื่องอยู่เปิดอยู่
อ้าว
นี่นี่เจอละ
สอดนะสอดนะสอดเข้าไปในรูนะครับ
ป๋าเห็น เห็น
เห็นเลยครับ หัวลูกสูบนะครับเห็นเลยครับ
หัวลูกสูบ
มีไวรัสอยู่บนหัวลูกสูบด้วยครับ อ่า ซูมนะซูม อ๋อ นี่ปรับแสงสว่างครับ ซูม ซูม มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ
โอ้ยป๋าชัดเลยอ่ะ
ชัดแจ๋วเลยครับ
ชัดเลยหัวลูกสูบเขม่าบานเลย
ขอสอดส่องหน่อย อันนี้มืดนะฮะ มืดนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่ถึงแหวนครับ
อืม
แต่เห็นหัวลูกสูบอ่ะเขม่าบานเลยอ่ะ ลองเอากล้องอันนี้